สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ วันนี้มิ้นซื้อแตงโมมาค่ะ เรามาผ่าแตงโมทานกันค่ะ ดูซิว่าแตงโมที่มิ้นซื้อมาวันนี้จะแดงไหมคะ ผ่ากันเลยนะคะ โอ้ไม่เท่ากันด้วย นี่ไงคะ แดงแจ๊ดเลยค่ะ ทำการผ่ากันเลยค่ะ ส่วนมากนะคะ มิ้นจะซื้อเขาแบบที่ผ่ามาแล้วนะคะ แต่วันนี้ซื้อมา ยกมาทั้งลูกเลยค่ะ แดงน่าทานค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะผ่าไปเรื่อยๆนะคะ เราผ่าแค่ครึ่งลูกก็พอค่ะ เพราะว่าลูกใหญ่มากนะคะ แช่เย็นชื่นใจดีนะคะแตงโม ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ถึงจะอร่อย ทานแบบนี้จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ผ่าค่ะแตงโม นานๆจะผ่าทีนึง ส่วนมากคนผ่าแตงโมจะเป็นคุณแม่ผ่านะคะ มิ้นจะทานอย่างเดียว ก็เลยไม่ค่อยถนัดในการผ่าแตงโมเท่าไหร่ค่ะ อาจจะเบี้ยวๆบูดๆไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนจัดจานดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แตงโมที่ผ่ามาได้เต็มจานเลยค่ะ แดงแชดเลยค่ะ หวานด้วยค่ะ หวานฉ่ำ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปให้มิ้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ